อ่า วันนี้ไปขโมยขนมปังเมียมานะครับอ่าเมียทำแซนด์วิชอยู่ พอดีไปเจอลูกหมาเกิดใหม่ครับที่หลังกองพัน แต่ไม่รู้ว่าหมามันจะกินหรือเปล่านะครับ บางตัวก็อาจจะกิน บางตัวก็อาจจะไม่กิน แต่ถ้าไม่กินก็พอจะประทังอาหารให้ใครหิวได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับผม อ่า เจอแล้วนะครับกำลังนอนอยู่กำลังนอนอยู่ อ่า เดี๋ยวต้องหลอกล่อหลอกล่อครับ รอให้กินกินขนมปังกัน ดูนะดูนะจะได้กินมันจะตื่นไหม เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะยังไม่ตื่นเลย ไม่ตื่นครับไม่ตื่น
เฮ้ยหิวยังเนี่ยเฮ้ยเลียเลียเลียเอ๊ะเอ๊ะเอานี่เอานี่ไอตัวนี้ขี้เกียจไงนอนต่อ เอ๊ะเอ๊ะต้องให้ป้อนเลียครับเลียแต่แล้วเหมือนมันจะกินเป็นอยู่นั้นแต่มันขี้เกียจ กัดแล้วได้หนึ่งชิ้นนะครับ แต่มันมีหลายตัวนะครับที่ มันเกิดมาในรุ่นนี้มีหลายตัว มันจะหิวนะครับแต่ขี้เกียจ อืมเอาเอาใหม่เอาใหม่ มีสายหัวด้วยเฮ้ โอ้ดูท่าจะง่วง เอ้ตัวนี้มันก็น่ารักดีนะเนี่ยตาสีดำๆมันมีแพนด้าเลย
เอากิน อ่า ค้างง่วงมากกว่า อ่ะเดี๋ยวเราไปตามหาอีกหลายๆตัวนะมันมีไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวตัวแล้วครับไอตัวนี้น่าจะเป็นตัวแม่มันนะครับหน้าคล้ายๆกัน ตัวลูกมันอ่ะกินไหม ตัวนี้จะกินหรือเปล่าครับ ดูเหมือน มาดูนะครับ ตัวนี้จะกินไหมอ่ะ เออไอตัวนี้เขิน เออ มันเหมือนจะท้องอยู่นั่นแหละไอตัวนี้รู้สึกว่าท้องมันจะ โตอยู่นะครับ อ่ะสรุปนะครับ วันนี้ ขนมปังนะครับ หมานี่ก็คือตัวเล็กอ่ะมันจะไม่ไม่ค่อยกินนะครับ จะเลียๆเฉยๆอาจจะเป็นเพราะมันง่วงนอนหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ตัวแม่มันอ่ะกินดีนะ ตัวแม่ตัวใหญ่นะกินดีนะครับ เดี๋ยวก็ที่เหลือจะไปให้มันทั้งหมดเลยนะครับ แต่ขออย่างหนึ่งนะครับ อย่าบอกเมียผมนะครับ อันนี้ขโมยมานะ
บอกเมียผมนะครับ อันนี้ขโมยมา
ครับ <laughs> ไปนะครับ